เออกระเป๋าความจริงเนาะ
ซ่อนได้ค่ะซ่อนปลาเลยค่ะ
มันใกล้ๆพ่อหมดเลย
ป้าในบ้านกินแล้วเหรอ
ไข่มันนัว
ได้เวลาตุ้มโฮมมือเช้าก่อนรถปูนจะมา มีเวลากินประมาณ8 นาทีนะฮะ
ฮะ
เอาเดี๋ยวรถปูนมาแล้วไง รีบกินรีบกินคุณผู้ชม
3 นาที
หืม
3 นาที
3 นาทีก็อิ่มแล้วเหรอ
นั่นไงไก่เอาที่แม่เธอน่ะเขาก็ตักมาขายต้นอยู่ ขยับไปลูกขยับไปหน่อย
เขาบอก
ได้ไหม
บอกอยากกินเยอะปูนเยอะปูนนะ กินแค่นี้ก่อน
อืม
ถ้วยเจ้ากันน้อยพ่อ
ไปที่ว่างสอนพ่อ เอาไหมไก่ปิ้งไก่
เอา
แกงเขียนไม่โอเคแล้วแกงเขียด เนี้ยเผ็ดไหมเขียดดอง
เชิญเอาเมื่อนั้นเอามาจะมัน
ไม่กินอะไรต้องกินข้าวก่อน
ต้องกินข้าวก่อนนะ
ไม่ได้
ไม่กินข้าวทำไมเรา
จะได้อันนั้น
อย่าให้พูดนะ
ตื่นมายังได้แก่
กินข้าว
เอาซ้อนมาให้เฮ้ยเสือ
กินสองสามคำก็ยังดีมันเจ็บท้อง
ทำอะไร
ช้อนกลาง
กลาง
ช้อนกลาง กล้องไอ้เนี่ย เต็มจอทุกจอเลย
บอกคุยไปเลยสอนมือ
ถ้าจะมีแรงไปเวลาตอนเย็นเราไปรดต้นไม้อีกนะ
ต้มไก่ใส่อะไร
ไม่ได้ตีเลยนะเดี๋ยวนี้เขา
พูด
หนาหยุ่งอยู่บ้าน
ไม่ได้ว่า
และอาการเริ่มออก
สองคนเราทำไมถึงต้องกินแบบนี้
กินไข่ต้มปลาปุ๊
เอาไหมไข่ไหนว่าไข่เอา
ธรรมดาไม่เป็น
ก็ได้เนาะไม่กินข้าวเนาะ
อ่ะเอ็มข้าวล่ะ ข้าว
ไหนปลาดุกน่ากินจัง
กินไข่ต้มก็ได้
ท่านเอกไม่มีเขาก็นั่งเงียบไปซีท่านเอกอะไรกินที่กันเงียบ
อืม
นี่หรอกพัก แจ้ไปใส่บนเจ้าแจ้ไม่แจ้
เออไข่ต้มก็ได้ไข่ต้มก่อน
นี่ออมเสียก็หลอกพักแจ้บ่มี
ขึ้นยากตำ
เมื่อคืนในจำอยู่
เราถึงแล้ว
จะมันเบิดได้
เอาแต่งไข่
ถ้าไม่เห็น สงสัยเมื่อมือมากินซ้ำท้าย
เสือกินปิ้งไก่ให้หลานเนี่ยพี่เสือ ไม่กิน ให้ในเสือเนาะ แม่ก็ไม่กินเหมือนกัน วันหลังซื้อปลาดุกมาสามตัว มันมีอยู่แค่สองตัวตอนนี้เที่ยงแล้วเสร็จแล้ว
เอาหนึ่งเขาพิมพ์มาวันนี้ มันบอก ไอ้วิวเรียนมาวันนี้ใช่ไหม15มันบอกแล้วเวลา
เออ เออเขาบอกมามันนี่
มาวันนี้ใช่ไหม
จ้าบอกว่าวันที่15
นั่นบอก15
เที่ยงคืน
ไปเคลียร์ห้องลูกหมดแล้วบอกไปเตือนแล้วบอก
จ้า
หน้าบ้านเคลียร์หลังบ้านเคลียร์ไหม
เคลียร์แล้ว
โอ้ยหลังบ้านไปทำก่อนล่วงหน้าแล้ว
รักลูกเหลือเกินแต่ละคนยายก็ลูกลำบาก
แต่คอนเทนต์
เขาเห็นพ่อแป้งเตือนลูกมาหอดกับท่านบ้านนอนเตือนแม่เอ้ยหากินหากินหรอ
ได้คนละหมื่นวิวหมื่นวิวกวาดบ้าน เดี๋ยวนี้ค่อยจะไปกวาดเด้อ
หลังบ้านก็โล่งๆก็ได้น่าอยู่
หลังบ้านโล่งแล้วพัฒนาแล้ว
แต่เข้าเด้อกินกระดีดอก
ข้าวค่อยไหมเนี่ยเออยายนี่ค่ะ
นั่นเป็นไงล่ะเออ ไอ้หมิวดูพอดินเป็นไงล่ะ แม่ไอ้หมิวดูพี่หมิวเลยเออโตแล้วยังให้แม่ดูอีกเนาะ
ถ้าก็ถึงนอกเขาอยู่แต่เราไม่มอง
เออเถียงแม่ให้น้องดูอีกต่อไปน้องเลยเถียงแม่เหมือนพี่เลย
เงียบหนาสงสัยดีดี คิวจอดกันนะ
เออหน้าตาหน้าสงสัยเป็นอะไร
เออ
เนี่ย ทำหน้าสงสัยน่าสงสัยทำไงน่าสงสัย
แซ่บแล้ว
ทำหน้าทะเลนเป็น
หนึ่งว่าผมแซ่บแซ่บ
วันนั้นมันทำอย่างนี้เลยนะ
ทำได้ทุกสายตา
โทรศัพท์เขาเครื่องเขาเปิดเสียงไม่ได้
อ้อมเขียนแล้วขอเจ้าว่ะ
เปิดเสียงไม่ได้
ตาจิกใส่เลยนะ
อ้อมเขียน
เสือแหละโดนคนแรกเลย
จับเขาจับเขา
เสือโดนนี้เลยสักพักหนึ่งหันมาหาฉัน
เผ็ดอะไรจ๊ะ
สักพักหนึ่งหันไปหาป้าที่บ้าน
แกงหน่อไม้เผ็ดเหรอ
ตอนเป่าลูกโป่ง
โอ้ยเนี่ยเดี๋ยว
เลยบอกโอ้ยฉันดูแล้ว
ถ้าแกงเธอก่อนคืออย่างเงี้ยพวกเราชวนกันบ่
นี่แหละอันเดียว อันเดียว
เนี่ยแฉะแฉะ
อ๋อแม่ก็เดี๋ยวนะ
ไข่ดำ
แม่ก็ตัวน้
สองชุดก่อนคุณทำหรือมีหลาย
พริก
ำโลแล้วก็ตัวนี้นะเอาไว้ ตัวนั้นแกงเลย
พริก5 เม็ดเอง ธรรมดาแล้วสูตรเรา
พอตามมันจะสวยแล้ว
ถ้าอุ่น
รถปูนมาแล้ว
เฮ้ย
รถปูนมาแล้ว
เอ้าไม่น่าว่าทำไมเสียงมันคุ้นๆแท้
บอกแล้วกินข้าว8 นาทียังไม่ถึงเลยเนี่ย
พอดีพอดี
อ้าวมาจริง ๆ ด้วย FC อ้าวนี่เรื่องจริงนะนึกว่าจะ
เขาไปร้านกูเลย
ไม่เราเห็นเสียงแล้วว่าไอ้รถเหมือนเสียงรถปูน เสือบอกกินข้าว8กี่นาทีเสือบอกกินข้าวกี่นาที
8
8 นาทีรถปูนมา
4เอง
กินข้าวต่อปูนเลย
แต่ในบ้านยังไม่ได้กิน
ใครไปก่อนบอกทางเขาหน่อยไม่ได้ไปที่บ้านแล้วนะ
ไปบอกทางเขาหน่อย
เขาจะเข้าบ้านอีกแล้ว
ไม่ได้เข้าบ้าน
มันต้องติดสาย
เออเขากระดึบกระดึบเข้าแล้ว
8:30ไม่9:30
5 โมงครึ่ง มันก็มา10 โมง
ของเราคิวแรก
7 โมงอ่ะ
ของโรงงานเขาเนี่ย
มันน้อยไงมันเลยมาไว
เสียพับบ้าวะ
น้ำตาล6 คิวเลยช้า
เพื่อเขาโหลดใช่ไหม
เสียพับบ้าวะ
เอาแม่เขาถอยแล้วทำไงล่ะลูกเขาก็ต้องถอยอะลูก
นอน
ถอยอยู่นั่นแหละ
เจ้าเตรียมบึ้มมาบ่ เอาไม่เดี๋ยว2 คิว
อ๋อถ่ายรูป ป้าแอนก็ต้องทำคลิปลูกเขา
มันเทในบ้านมัน6 คิวนะ
มีเงิน ให้พี่กินขนม
ไม่ได้ถ่ายประเด็นแล้วทีว่า ถ่ายหนูอยู่นั่นแหละ
ได้ช่วยกันทำมาหากินเข้าใจไหม
โอ้ยเรื่อง
กินน้ำตี จะสะดุดขาล้มแดก
แลนไปหรอวะ
เจน
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ว่าอะไร
เนี่ย
แกวิ่งไงว่าเดี๋ยวแกสะดุดขาจะส่งล้มแดก
ไม่ได้สมอน
ตัวเอาแข่งที่แรกนะเสื้อพักหลายเสื้อข้าวเบอร์หลายแล้วมันต้องย่ำที่
วันที่ทัวร์มายายสมอนวิ่งครับทัวร์ไม่ได้ถ่าย มาถุงดุด
มันเททั้งเบิด
ดีนะแกใส่กางเกงขาสั้นอยู่ข้างใน
ตัวเพจก็มีเงี้ย
เออมาจะเดช
ยายสมอน ทัวร์มาวิ่งไป
เทก็มาจะเดชนะกระเบนเดี๋ยวตัวซื้อนะบางเดชนะ
ประทุนกูกลางสวนเลย อีก2 วินาทีครบ8ให้จบคลิปนี้แล้ว
นึกว่าไข่เค็มสวนลุงเต่า
โอเคนะขอบคุณที่รับชมนะฮะไปเจอกันพรุ่งนู้นนะฮะเทปูลานโพนคอนนะครับ